อ่าพี่น้องมื้อนี้อ่อมหนู ตำพริกกระเทียมครับ พริกกระเทียมก่อน อืมข้อแรก นะครับ อ่าพักไว้ แหลกแล้วพี่น้อง พักไว้ ตับหนู หนูนี่ตอนอันนี้ตอนใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยครับอันนี้ตอนน้อยก็ น้อยไปเลยพี่น้อง อืม ตอนน้อยก็น้อยไปเลย ยำไปเลย ครับ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อย ครับ ตั้งกระทะ ตอนต่อไปตั้งกระทะพี่น้อง น่า ปืน
ลูกชิ้นมาเหรอ
หม้อแห้งพี่น้อง หม้อแห้งแล้วใส่น้ำมันจักหน่อย ต้องใส่หลายด้วยครับ หนูมันอยู่แล้วพี่น้อง พริกกระเทียม พริกกระเทียมที่โขลกไว้ อ่าลงไป คั่วลงไป พอพริกกระเทียมหอมแล้วครับได้ที่แย่ใหม่ เราใส่หนู นะครับ ใส่หนูลงไป คนเลย คนพริก
ก็แม่ซื้อลูกชิ้นอีกแล้วไม่ได้นั่นละ
นี่เป็นเครื่องปรุงนะครับ ปลาร้า ผงชูรสปลาร้า เกลือ ใส่ไปได้นะครับ โอ้ยหอมครับพี่น้องเฮ้ย คั่วไว้พี่น้อง เราจะมาเตรียมผัก หอม <coughs> หอมขึ้นจมูก หอมต้นหอมนะครับ ต้นหอม ล้างไว้อ่าล้างแล้ว ตัดรากออก
เมื่อกี้ใช่ไหม
ทุบลงไปนะพี่น้อง อ่า เนี่ยที่มันสุกยากนะครับใส่ไปก่อน
นี่ยายดูดิเอาอันนั้นไม่ได้เหรอ
อ่า หัวหัว
เอาเชือกมัดไม่ได้เหรอยายดูก่อนที่กระเป๋าน่ะระวังมันบาดใส่ยายดูยังไม่เอาหรอกลูก
ครับ หั่นปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ย
แช่น้ำไว้พี่น้อง
เอา ลูกไม่ได้เหรอ
ครับ
ยาย
ชีเล่าพี่น้อง งาม เหมือนเดิมนะครับที่แก่ๆแข็งสักหน่อยก็ ลงไปก่อนครับ ลงไปหัวแซงกัน อ่อนๆอ่า อ้อย
ถ่ายอะไรกินครับพี่เน่ หอมแท้
ขั้วหนู เป็นบ่พี่น้อง หอมหอดสามบ้านสี่บ้านเจ้ายางมาถาม มะละขี้นกครับ เก็บอยู่สวน เตรียมผัก ขั้นตอนเตรียมผัก รอให้หนูสุก นะครับ เด็ด เด็ดเอาแล้วหั่นเอา มันบ่แซ่บนะครับเป็นกลาง เด็ดเอาแต่ยอดมัน พี่น้อง โอ้รู้สึกว่าน้ำ น้ำแห้งนะครับพี่น้อง เติมน้ำไว้จักหน่อย เติมน้ำให้ น้ำบกน้ำหนึ่ง อ่า ลังเทียสูตร แดงจึงครึ่งปลาน้ำของเส้นครับว่าให้แห้งให้ไหมเลย แปะใหม่นะครับบ่แม่นให้ไหมแปะใหม่ มันสิเข้า เครื่องนะครับเอาเครื่องอ่าแบบนี้ ลงลงน้ำนะครับ ลงน้ำ ปึ๊บ แห้งน้ำหนึ่งพี่น้อง แห้งน้ำน้ำหนึ่ง หมูนี่สิพอดีเลยพี่น้องสูตร ให้ได้น้ำหนึ่ง แห้งน้ำหนึ่งว่ามันน้ำ น้ำ พอดีนะครับประมาณ ประมาณแก้วเฮานี่ครับเครื่องแก้ว
โอ้ยอะไรกินอ่ะ
อะไรกิน หอมชู
โอ้ยอ้อมหนูแท้ไอ้อ้อมหนูแท้
ว่านะครับโอ้ยสามบ้านสี่บ้าน สามบ้านสี่บ้านพี่น้อง หอมสามบ้านสี่บ้าน มาถาม
บ้านเข้าบ้าน
ว่าผักเขียวเขียวสดสด แช่น้ำเกลือไว้พี่น้อง
แล้วบ้านบ้านนี่นะ
หอมแดงพี่น้องไม่ขาด
พอดี สามสิบเรื่องเงินแล้ว โอ้นั่งคืออะ ถ้านั่งไงกับเขาอะ
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยแท้ แล้วจะตีกันกัน
อืม
ที่เราไม่ค่อยได้กินข้าวทำกับข้าวนะแต่เชื่อไหม
นะ
จริงที่เราไม่ค่อยได้ทำ
โอ้ยเว้ยคุณสตรีโอ้ท่านั่งไงกับเขาอะ
เจ้ามาส้มมาแซวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าว นี่ก็สมุนไพรพี่น้อง สมุนไพรทั้งนั้นครับ หนูสุกแล้ว แต่มันเปื่อยพี่น้อง เหลือผักขั้นตอนต่อไป ใส่ผัก ใส่ผักผักสุกอะ กินได้เลยพี่น้องบ่มีหยังหลายครับ สูตร มีแค่นี้ครับ ขอขอบคุณครับขอมารับชมพี่น้องเอ้ย